บ่เต็มซ้ำบ่นาง
ฮะ
บ่เต็มซ้ำบ่อันเลยเนาะเทใส่ได้เนาะ
จะโอเค
อ่าเจ้าพี่น้องเลยเนาะหน้าตาก็สิประมาณนี้เลยพี่น้องเลย
อยากให้มันกรุบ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 ในปาก
กุ พาเลย
แซ่บ
มังนัวแต่ย่อนี่พาลมมังนี่ไปแห้งแน่เนาะ
เฮ้ย มันได้กินได้ด้วย
พี่น้องเลยเนาะเปิดคลิปออกมามื้อนี้ก็พบพ่อกันอยู่ทางครัวเฮาเองบัดนี้เนาะ พบพ่อกันอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะกับหม้อบักใหญ่บ่แม่นหม้อน้ำไม้มื้อเช้านี่ได้พี่น้องเลยเนาะ สิมาเฮ็ดเมนูเอ่อ ต้มสาคู ข้างหม้อไว้แต่โดนเลยเนาะจนบกบ่เลย นี่เฮาก็แช่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยเนาะแช่สาคู แช่ อิหยังน่ะ โอ้ย เนาะเฮ็ดหวานก็เฮ็ดหวานเอาเฮ็ดหวานสาคูนั่นแหละ เออผู้สวดเข้ามาก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยผู้ข้างนอกผู้ อ่าอันนี้คือข้าวน้ำร้อนเฮาต้มไว้ตั้งแต่โดนแล้วจนสิบกแล้วพี่น้องเอ้ยมาเพื่อมาแช่สาคูเนาะสาคูก็แช่ได้ประมาณห้านาทีได้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยต้ม หม้อบาดใหญ่แต่สาคูถุงเดียว ซื้อสาคูมา ถุงหนึง พาน้องซิมเพิ่นไปซื้ออัน ขนมเมื่อกี้นี่เนาะเลยมีอ่าสาคู ถุงหนึ่งกะทิแล้วก็อ่า มีฟักทองอีก อ่าลูกหนึ่งพี่น้องเอ้ยที่ แม่น้องเชอเพิ่นเอามาแต่เพื่อนเพิ่นผู้ใดเนาะบาจารย์เอามาในเมื่อก่อน ก็เลยสิมาต้มใส่ลงเบิ่งเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเมนูหวาน สาคู กับอ่าฟักทองหรือว่ามักเอื้อบ้านเฮาเนาะ แต่ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อได้พี่น้องเอ้ยเนาะแบบนี้ก็ถ้าเป็นเมนูสาคูละล่าก็สิเคยต้มอยู่แต่สาคูใส่กับฟักทองนี่ก็ยังบ่เคยเฮ็ด ถ้าอันเคยต้มก็สิต้มแบบ เอ่อปนๆกันไปเลยเนาะแต่ว่าอันนี้เฮาก็สิต้มไผต้มมันก่อนเนาะ อย่างเช่นเฮาก็ตอนนี้ก็ต้มสาคูก่อน ฟักทองเฮาก็ ฝานไว้เรียบร้อยเลยพี่น้องเลยแต่ว่าทันได้ลวกเนาะ เออเป็นก้อนเลย มันห่อนเหนียวดิหมอบากไงนะ นี่คือ ผักทองที่เฮาอ่า ต้มไว้เอาไว้ถ้าได้ต้มพี่น้องเนาะว่าไปเลย ฝานไว้เรียบร้อยเนาะผักทองลูกหนึงก็ว่าสี ลวกพออ่อนๆแล้วก็ ลวกสาคูแล้วก่อนเนาะจังเฮ็ดหวานใส่กะทิกิน แต่จากปกติเฮาก็สิเคยต้มต้มใส่เลย ต้มเห็ดแบบ เออปนๆกันไปเลยพี่น้องเนาะเห็ดมุนๆแต่ว่าตอนนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดเป็น ฝานๆแบบนี้ เนาะ ลองเบิ่งพี่น้องบางทีอาจจะแซ่บเนาะ รอให้มันสุกก่อนคือเสียงเติบอยู่ดอก นี่พี่น้อง ได้น้ำตาลมาถุงหนึ่ง กะทิหนึ่งเครื่องปรุงเพิ่นเนาะเดี๋ยว รอ อ่าสาคูเฮา สุกก่อนเนาะตอนนี้กำลังต้ม กำลังพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ้ารอสุกพุ่นแหละ คือสีโดนเติบอยู่ดอก สาคู ถุงเดียวหม้อบักไง คือสิเฮ็ดหลายนี่พี่น้องเนาะเฮ็ดหวานกินลองเบิ่ง ยังบ่ทองสุกก็คืออีกสักหน่อยอีกสักพักเนาะ เอามาแล้วก็มาต้มมาล้างอีกพี่น้องเพื่อเพื่อล้างน้ำเมือกน้ำเหนียวอันนี้มันออกเนาะ สิใช้เวลาในสักหน่อย เดี๋ยวต่อคลิปอีกรอบพี่น้องเลยเนาะ กะว่าสุกสักหน่อย หลังจากเคี่ยวมาสักพักหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะคือสิได้ที่แล้วแหละลงทุนเนาะ เดี๋ยวเราก็สิได้ปรุงไปล้างน้ำพี่น้องเนาะกรองเอาเมือกอันนี้ออก มีแต่ สาคูนี่แหละเนาะคือสิสุกเลยแหละพี่น้องเลยเบิ่งทรง ต้มมาโดนเติบเลยเด้ เดี๋ยวเราปรุงก่อน อ่ะมาให้ลุงใหญ่เพิ่นปรุงให้ก่อนเอาปรุงไปทางพุ่นเด้อ
โอ้ได้
เปิดพูน อึบ อ้าวเอาข้างอันน้ำนั่นให้บัดนี้ สิลวกอันฟักทองต้มฟักทองก่อน
หมดเอ้ย
หมักเอ้อต้มหมักเอ้อต้มหมักเอ้อ พอใจแล้วบ่ <laughs> เฮ้ยเนาะ โพดเลยได้ อ่ะเอาตามสูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อเนาะอย่าว่ากันอันนี้เฮากะสูตรของเฮาเอง
มา
นี่เฮาปรุงมาแล้วก็ สิเปิดน้ำใส่แล้วก็มาล้าง อ่ะตั้งกล้องไว้อีกก่อนพี่น้องเนาะนี่เอาสูตรเฮาเอง สูตรไผสูตรมันอย่าว่ากันพี่น้องเนาะ นี่คือสูตรของเฮาก็คือสิเป่งน้ำใส่นี่แล้วก็
หัว
ล้าง เออเตอเต็มหม้อ น้ำยังร้อนๆอยู่เลย เราต้องจะไปใส่ตัวที่เขา ล้างแล้วเนาะเอาซ้ำมาล้างเรียบร้อย โอ้ น้ำร้อนอยู่เลย ทานมี แยงเนาะกองใช้แยง
อืม
สบาย
คนจะชื่อนี่ได้
ชื่อแยงว่ายัง
มันยึดอยู่หน้านะ
นี่จะให้หน้าบ่
ผมผ่านแล้วผมคิดว่าผ่าน
แยงให้อันนั้นได้ค่ะน้ำให้หน้าอันนั้นได้
เขาแล้วเนี่ย
บอกอันน้ำอันนี้เด้น้ำ ให้หน้าเฮานี่นะ
มาตี
ให้หน้าที่จะเป่งลงน่ะเจ้าใส่เด้อบ่ นี่น้ำมันออกก่อน
ที่เราต้องว่าเรื่องป่า
ฉะนั้นบ่ขาดเด่น
คือเป็นแม่เป็นลูกเลย
มากองเบิ่งมานี่ จะไปอยู่มืดไปจักนะมาเดี๋ยวเบิ่ง อึ๊บ อันนี้ก็เอาล่างเรียบร้อยเลยพี่น้องเนาะก็สิมากองใส่นี่เลย สุกคักอยู่ได้เนี่ย ถ้าล่างใส่แยงมันสีไว้ ตัวนี้ กองกองล่างล่างล่างเขย่าเขย่าใส่กับแยงเลย เออเต้
เด็กมันคือสียา
บเด็ดได้มันกันเนาะบดคือเก่า แต่ว่าคนบ่ได้ตกหรอกแต่เอ้าเอาพี่น้องฮ้อน เช้านี่ปล่อยๆอยู่ ต้มเปื่อยคักอีเด้ แต่ครูจนว่าบ่เป็นนั่นเลย บ่เป็นตาเลย ปกติสาคูมันจะเป็นตาใสมุ่งม่องคือตาเขียดนี่เนาะแต่นี่ <laughs> เอาต้มซุปคักหรือว่าจังได ต้มซุปคักโพดกับบดีบ่ ซุปแห้งกับบดีซุป ลายกับบดี ต้องซุปพอดีพอดี หม้อบักใหญ่ สาคูได้ดอกประมาณถ้วยหนึ่ง น้ำก็บ่อยากลง
แม่ก็เกลียดอยู่แบบนี้
ขวบก้นหม้อเลยเรียบร้อย เรียว เนาะหม้อเขากระพุดเด็ดกู อืม ไก่ตามหน่อยน้องเอ้ยต้มฟักทองก่อนบัดนี้ต้มเงื้อก่อนบัดนี้ ปลาเติมหม้อพดคักดีอ่ะต้มก่อนสักหน่อย ต้มโพสุกแล้วก็ เอา ใส่กับกะทิกับอันนี้เนาะ นี่ อ่ะต้มรออีกสักหน่อย สุกก่อนเนาะแล้วก็มาเตรียมน้ำกะทิ สาคูเขาก็ได้ต้มสุกโพดบ่หรือว่าใดๆเนาะ รออันฟักทองเขาสุกก่อนพี่น้องเลย จัง มาต้มกะทิบัดนี้ พี่น้องเลยเนาะ คือสีสุกเลยแหละมึกทรงโดนเติบละ อ่อนแหละ เดี๋ยวเรามาตักออกก่อนพี่น้องเนาะ ก็
กินในเนาะ ในเอาในมันจะเข้าไม่ได้กินเลยกิน
ในของเงยนี่ แล้ววันนี้ก็ไฟสิไปถิ่มแล้วออกไปแล้วเนี่ย
ไม่มาห้อยมา
อ่ะมาใส่นี่เลยนะใส่ก้นขางก่อน
เป็นอะ
อันยัง เห็ดอันนี้แล้ว
ในมันใส่
โอ้ยใส่จ้ะ
เจ้าตัวออกมาใส่
บอกเอาไปปลูกสิเด้อในมันเออมันมัน ซีเมืองมันมันมันอยู่เอาไปปลูกบอกนะ
ไม่ห้อยให้ไปใส่
ย่างเลยติ
ยากกันไหม
ย่างจีด้วยเนาะจีไฟด้วยเนาะ
ที่บอกร้ายกิน กินว่าปากกินว่ากินว่า
เรียบร้อย สิมาข้าง น้ำน้ำแบบข้างน้ำ ต้มน้ำตาลน้ำเชื่อม ใส่เกลือสักหน่อย น้ำจะเข้ม เดี๋ยวรอหมอพดใส่ น้ำตาล โอ้เออเต้าเผื่อใส่น้ำกะทิก็เต็มแล้วนี่ นี่ก็สีมันอยู่บ่พี่น้องเนาะก็สีเหลืองแข็งๆหน่อยนึงมันเป็นบางเออที่กระดันปะ โอ้หน้าตาพี่น้องเนาะสีเป็นแบบนี้แล้วก็รอเฮาต้มน้ำต้มเสื่อมก่อนเนาะเดี๋ยวก็ น้ำตาลใส่เอากะทิใส่ก็กินได้เลยเป็นหวานฮ้อนเลยพี่น้องบ่แม่นหวานเย็นเนาะ น้ำแข็งมีบ่
นี่
ใช่บ่ได้มี
สองถุงดิ
แต่กะทิเอาบ่แม่นเนาะมีแต่หอย
ไปที่จ้ะ
รอเดี๋ยวถ้าน้ำเดือดก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังโตคลิปอีกรอบหนึ่งเด้อเนาะ โอ้โหบวงเดี๋ยวไปเลย น้ำเดือดเลยเนาะเดี๋ยวเราใส่ น้ำตาล โอ้โตจุลงเลย
โอ้แล้วกัน
บ่พอบ่ พอได้ได้ ยำมันหวานอยู่ ติดหวานก็ต้องกินหวานนิดดิ รอให้น้ำเย็นสักหน่อยก็จะได้ใส่กะทิเนาะแล้วก็เอาลง ใส่กันกับหันเลย น้ำเสื่อมบ่ ว่าหวานอยู่จังแบบบางซิมมึงบ่ เสียงปากไผนะ อืมหวานเลย อาจจะได้เนาะเผื่อใส่อันนี้ เดี๋ยวรอผักให้ไว้น้ำเย็นก่อนสักหน่อยพี่น้องเนาะก็เฮาก็ใส่กะทิ นี่ค่ะปรุงไว้ก่อน เย็นสักหน่อยใส่กะทิ
สิบโมงเทกันเลยนะ
อ่ะหลังจากที่ อุ่นๆพี่น้องเลยเนาะให้น้องชิมเพิ่นถกเทกะทิลงใส่
ผมเลือกโปรเทให้เลย
เฮ้ย <laughs> หอมบ่ยังอะเนาะ ก็หอมหั่นเด้กะทิวะบ่ได้
หอม เสร็จแล้ว
อ่ะซิมเบิ่งบัดนี้
มันยังห่อนอยู่บ่
จะฮ้อนนี่ได้อุ่นเลยเดี๋ยวเราก็มาเทใส่อันนี้ มาแม่สิไปเท เอาบ่วงนี่เด้เนี่ย
มาซิมกัน
มาซิม มาซิมก็ไปซิมใส่หวานพุ่นแหล้วอะ
อืม
หวานอยู่บ่
หวาน
มาแม่จะเอามาเทมา จับให้แม่นี่ นั่งเลยเนาะ ก็เป็นพิธีเสร็จเรียบร้อยซีเบิ่งแล้วบ่นางแซ่บแล้วบ่
ชิมแล้วแซ่บ
หวานอยู่บ่
หวาน
เผ็ดหวานไปได้ดอกว่าเพราะว่ายามนี้มัน ไอ เดี๋ยวเราจะมาเทใส่กับอันนี้เลย ยังไงเนาะ มันบ่เต็มซ้ำบ่นาง
หืม
บ่เต็มซ้ำบ่อันเลยเนาะเทใส่ได้เนาะ
จะโอเค โอ
ว้าว
้ บเต็มเต ดูที่จะแซ่บมากเลย
ว้าวเจ้าพี่น้องเลยเนาะหน้าตาก็สิประมาณนี้เลยพี่น้องเลย
อยากให้มันกรุบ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 ในปาก
กุ๊บยังกุ๊บ
กรุบ
เป็นหวานห่อนนะบัดนี้โมเมนหวานเย็น
มัน เอาน้ำแข็งใส่
ใช้น้ำแข็งนะ
มีน้ำแข็งลืมซื้อน้ำแข็ง
ว้าเจ้า ใช้บัดนี้มาซีมึงบัดนี้เนาะเป็นหวานห่อนโมเมนหวานเย็น เออ
ปุ้งเนาะ อือก็จะแซ่บ
พาเลย มึงนัวแต่ย่อนี่พาลมมึงนี่ไปแห้งนะเนาะ
เฮ้ย มันได้กินได้ดิ
ไม่ได้กินช้ำแล้ว ไปเตอร์ได้เตอร์เอ้ย มากินต้มบาดนี่เด้อต้มมะเอะ ต้มอันสาคู
หนาว
ใช้จอกกินนี่เด้ ต้มสาคูใส่มะเอะ
หนาว พอดีแล้วผมจะบอก
มันจะแซ่บ แม่ กินทั้งซ้ำเลยบ่
บ่ได้ว่าเนาะกระตักซีเบิ่งเดี๋ยวเขาจะกินหมดกระซ้ำ อ่ะอ่ะมาการันตีเบิ่งดิแซ่บบ่ มันเป็นหวานอุ่นๆแน่ได้เนาะเพราะว่า เอา
อยากใส่น้ำแข็งอะ
เอ้าหมดนี่แล้ว
ไม่มือได้บ่มีน้ำแข็งบ่ไปซื้อเอาไป
ไม่สิไปซื้ออ่ะมาตักให้ลุงเยชิมมันก่อนเนาะ
ข้าวร้อย
มันฮ้อนแน่ตอนนั้น
เนาะต้องเอาลายแล้วนะแต่หมูย่านเพิ่นเอาลายอยู่ <laughs> เพราะว่า โอ้หน้าตาก็เป็นแต่กินอยู่ป่านนี้ยังสิว่าบ่เอาลายแล้วนะ
อืม ฮ้อนนะ
แต่ว่า
ฝนจะตกเลย
เนาะฝนสิตกแต่ว่าน้ำแข็งเขาได้เตอร์มีอยู่ปะจ๊ะไอเตอร์เอ้ย มาเอาแม่ต้มเออนี่
บอกเอิญบอกเราอยู่
ต้มหวาน มีบ่น้ำแข็งอยู่เพื่อนน่ะ
บอก
เป็นที่ใด
หวาน
แซ่บ
หวานบ่หวานแห้งเพิ่นบ่
อืม
อืมใส่น้ำตาลหลายเพิ่นจักใส่เนาะ
ดีแล้ว
หวาน
บรีเหรอ
บ่ได้ใส่น้ำแข็งติใส่น้ำ
เตอร์มีน้ำแข็งบ่
ลงเลยเนาะอืม
มีบ่
บ่มีน้ำแข็งนะวะ บ่ได้ซื้อ <laughs> บ่ได้ซื้อ
ขอใช้จะจ่อ
แซ่บบ่เอาได้นะชิมมึงไหม
มันมันอันนั้นเกินนะ
แซ่บบ่ชิมมึงดู
เอาพอ พอคลิปในจอนะ
โบเห็น ตั้งมันลดได้ไหม
แทงมาเอาคลิปใหญ่แทงเนาะ
ชิมมึงไงฮะแซ่บบ่เป็นยังไง ใส่กับอันนี้เลยผูดตักตอนอื้อเลย การันตีให้แน่แซ่บบ่คือผู้แซ่บ
อืม
เป็นไอเตอร์มาเอาน้ำ
อืม
เตอร์ก็จังหน่อยเนาะ เป็นไงแซ่บอยู่บ่
อืม
เยี่ยมตลอด อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็พอประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดหวานสู่น้องชิมกินมื้อนี้ได้อันผักทองมาลูกหนึงเนาะก็เลยเฮ็ดต้มหวานสู่เพิ่นกินใส่สาคูถุงหนึง
ท้องออกแข็งๆนิดนึงค่ะมันนุ่มๆ
แซ่บๆอืม
กะ
ใส่ช่องแข็งบ่
ลอง อืม อืม
ใส่ช่องฟีดบ่ มันก็แข็งนะมันบ่แซ่บแล้วอะ
มันอุ่นเด้ อุ่นมันบ่แซ่บปานใด
อ่าเดี๋ยวตักจะถ้วยเดี๋ยวเอาถ้วยมาลูกน้ำหลังฮะถ้วยน้ำหลังพอเฮานะมาใส่ตักกิน อ่ะ แก้ว มามาพี่น้องมามากินต้ม หวานน้ำกัน แซ่บๆใช้เตยยังบ่มาบ่ เตยยังบ่มาเอา ฝนเมืดป่าเมืดฝนสิตกอีกแล้วฝนกับพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกทุกมื้อทุกเว้น เมื่อเช้านี่คืนนี้ก็ตกเมื่อเช้านี่ ปล่อยๆหน่อยนึงเนาะแต่ว่าตอนนี้เอ้าเอาพี่น้องฮ้อนเอาขนาดคือฝนที่ตกอีกนี่แหละ อย่าตกอยู่ตอน ค่ำๆจังหน่อยนี่เนาะ โอเคสพี่น้องเอ้ยเนาะพบปะกันอีกคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็มาเฮ็ดหวานกินกินอยู่ทั้งเฮือนทั้งซ่านคือเก่าเนาะก็ กำลังใจคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่ลาน้องแล้วเนาะพบปะกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ไปแล้วไปแล้วสบายดีสบายดี